อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาดามคำนวณแนวทางลาวพัฒนา วันที่ 30 ที่ผ่านมาค่ะ ของมาดามคำนวณเพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะ วิ่งรูดเข้า 5 ตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่าเป็นบนล่างเนาะ บนก็มี 5 ล่างก็มี 5 เนาะค่ะ ของมาดามคำนวณ เป็นจั่งใดสายวิ่งสายรูดได้นำมาดามคำนวณบ่ค่ะ มีไผโชคดีก็ดีใจนำเด้อ สายวิ่งสายรูดเนาะ ไปกับดารามาดามเนาะค่ะ ดีใจด้วยเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางใหม่มาแล้ว ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ให้ได้มาแล้วค่ะ วันที่ 2 ของมาดามคำนวณ หลุดสองตัวไป เฮาก็ไปต่อเนาะค่ะ มื้อใหม่ ไปวันใหม่พรุ่งนี้ มื้ออื่นวันที่ 2 เนาะค่ะ วันที่ 2 2 ทุ่มครึ่ง ไปลุ้นกันต่อกับมาดามคำนวณลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดมาดามคำนวณ 6 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หาง 26 28 36 38 เบิ้ลก็จะมี 66 88 ค่ะ สามตัวสามหาง 826 836 886 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นอยู่ที่ 6 ตัวเดียวเนาะค่ะ สองตัวค่ะ เพิ่นเด่น 26 36 ค่ะ สามตัวสองหาง 826 836 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับมาดามคำนวณเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนา หลุดไปกะไปใหม่เนาะค่ะ วันที่ 30 หลุดไปวันที่ 2 อีกเนาะค่ะ ถ้าเผื่อโชคหมานเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ กราบขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มากดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปค่ะ ต่อไป จะเป็นของ ช.เชษชัยค่ะ ของเพิ่นเข้าไปเต็มๆ เลยเนาะค่ะ ช.เชษชัย เข้าบนเนาะค่ะ เข้าบน 91 ของเพิ่นออกตัวกลับ 19 เนาะ ถือว่าเลขเพิ่นเดินดีอยู่เนาะค่ะ ช.เชษชัย มีไผได้ไผหมานนำเพิ่นบ่ค่ะ มีไผโชคดีนำเพิ่นบ่เนาะ วันที่ 30 นี่ ช.เชษชัยนี่ เข้าไปเต็มๆ เลยของเพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ไปใหม่ไปต่อค่ะ วันที่ 2 ไปลุ้นกันใหม่อีกกับ ช.เชษชัย เอาเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณา ลาวพัฒนากัน 2 ทุ่มครึ่งกันเนาะค่ะ ช.เชษชัยวิ่งรูดให้มา 8 กับ 0 ค่ะ สองตัวสี่หาง 82 02 83 03 เบิ้ลก็จะมี 88 00 ค่ะ สามตัวสามหาง 802 803 880 ค่ะ เน้นเด่นเพิ่น 02 กับ 03 ค่ะ สามตัวสองหาง 802 880 ค่ะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอ ใครจะไปต่อ ช.เชษชัยเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้า เลขเพิ่นเดินอยู่เนาะ ไปใหม่วันที่ 2 ไปต่อค่ะ ไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มากับเข้า 5 ตัวเดียว สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ 5 ก็เป็นบนล่างอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ 5 เทิงบนเทิงล่างอยู่ เลขมีที่มา กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาให้เจ๊ตาวางทางช่องเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวใหม่ ตัวใหม่ก็ให้มาแล้ว เลขมีที่มานะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งวันที่ 2 เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เอาวิ่งรูดของเลขมีที่มา 6 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หาง 26 28 46 48 เบิ้ลก็จะมี 66 88 สามตัวสามหาง 628 648 668 ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งวันที่ 2 เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ อย่าลืมไปลุ้นกันลาวพัฒนาเนาะค่ะ ชอบกะจัดค่ะ ขัดกะผ่าน แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเนาะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กค่ะ เลขล็อกกิ๊กก็หลุดไปพี่น้อง ล็อกกิ๊กก็หลุดเนาะค่ะ วันที่ 30 ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ มื้อใหม่เฮาก็ไปใหม่ เลขล็อกกิ๊กเนาะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าล่ะค่ะ เอฟซีทุกท่าน ให้กำลังแรงใจคือเก่า งวดนี้หลุด งวดหน้าเฮาก็ไปตามต่อเอาใหม่เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ตัวใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้ววันที่ 2 เนาะค่ะ 2 พฤษภา ตัวใหม่ได้มาแล้ว เลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นก็มี 7 กับ 8 ค่ะ 7 กับ 8 สองตัวสี่หาง 79 89 70 80 เบิ้ลก็จะมี 77 88 ค่ะ สามตัวสามหาง 789 780 778 วันที่ 2 พฤษภาค่ะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง ไปลุ้นลาวพัฒนากันกับเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะ แล้วก็เบิ้ลเนาะ แล้วก็เด่นเพิ่นมี 89 ค่ะ กับ 80 เนาะ สองหาง สองตัว สามตัวสองหางค่ะ ที่เพิ่นเน้นมา 789 ค่ะ 780 เนาะ เอาพิจารณาแคปหน้าจอไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กค่ะ ลาวพัฒนา ไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ เอาต่อไปจะเป็นของเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้า ที่ผ่านมาเพิ่นกะหลุดไปเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าก็หลุดวันที่ 30 บ่เดินเนาะค่ะ หนึ่งตัวไม่มา สองตัวไม่เดิน วันต้น บ่เป็นหยังเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าคือเก่าล่ะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวาง เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะ แนวทางใหม่ ไปใหม่ไปต่อกับวันใหม่วันศุกร์ที่ 2 พฤษภาเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าลาวพัฒนา เพิ่นวิ่งรูดให้มา เอาเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อลาวพัฒนาเนาะค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็วิ่งรูดของเพิ่น 8 กับ 1 ค่ะ สองตัวสี่หาง 84 14 85 15 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 11 สามตัว 184 185 181 ค่ะ เด่นสองตัวเพิ่น 84 85 ค่ะ แล้วก็สามตัว 184 ค่ะ ตัวสายวิ่งสายรูดกะเบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ เลขลับนางฟ้า เอาที่เฮาชอบ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ แคปหน้าจอค่ะ เอาต่อไป ต่อไปจะเป็นของเซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่มลาวพัฒนาที่ผ่านมาเนาะ ของเซียนหนุ่มเพิ่นเข้าไป 59 พี่น้อง 95 เลขออก 59 เนาะ เซียนหนุ่ม เข้าไป 59 ล่างออก 95 เนาะค่ะ ฟังแล้วเซียนหนุ่ม เป็นจั่งใด มีผู้ใดไผหมานนำเพิ่นบ่ค่ะ หมานบ่น้อพี่น้องกับเซียนหนุ่ม ได้บ่ค่ะ ถ้าได้ก็ดีใจนำเนาะ ไผโชคดีนำเซียนหนุ่มแน่ 59 95 เพิ่นพี่น้อง 591 ล่างกะ 95 เนาะ ออกตัวกลับเนาะค่ะ ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ให้มาแล้ว ของเซียนหนุ่ม วันที่ 2 ให้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปต่อกันเนาะ กับเซียนหนุ่มเนาะค่ะ เซียนหนุ่ม กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา ขาดบ่ได้ก็เอฟซีทุกคนล่ะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มาคอมเมนต์ แล้วก็มากดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ เซียนหนุ่มวิ่งรูด 6 กับ 7 ค่ะ สองตัวสี่หาง 65 75 60 70 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 66 77 เนาะ สามตัวสามหางค่ะ 675 670 667 ค่ะ ตัวเด่นเพิ่นสองตัว 75 แล้วก็ 70 ค่ะ เนาะ วิ่งรูด 7 ค่ะ อ้าว แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเซียนหนุ่มเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเนาะค่ะ กับลาวพัฒนา กับแนวทางหกเซียนเนาะค่ะ ที่เจ๊ตามาวางในคลิปนี้เนาะ ขอให้พี่น้องโชคดี ชอบของผู้ใดก็จัดค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ แล้วก็โชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ